รายการอร่อยช่อง 5 เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อร่อยช่อง 5 มาเหมือนเดิมทุกศุกร์ 4:30 แบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะเจอกันหน้าเราสองคนนะคะรับรองค่ะว่าวันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับผม ของกินที่อร่อยเกิดขึ้นณเวลานี้แหละครับผมนะฮะอ้าวร้านแรกนำเสนอกันเลยดีกว่าในช่วงอร่อยซอกแซกนะฮะพาไปกินเอาของง่ายๆก๋วยเตี๋
อะไร ก๋วยเตี๋ยวโอ้ยง่ายไปแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือต้องบอกว่าเป็นมีหลายร้านจริงแต่ว่าร้านอร่อยจริงๆหายากมาก
ยวเรือ ครับ ไม่ไกลอยู่ที่ประตูน้ำฮะ
จริงเหรอชื่อร้านอะไรคะ
ร้านลุง
พูดเรียกตัวเองทำไม
ไม่ใช่เขาเป็นเจ้าของร้านเป็นลุงแล้วเขามาเปิดก๋วยเตี๋ยวเรือที่อร่อยมากๆและอยู่ตรงนั้นนานมาก
เป็นลุงของใครล่ะ
ลุงของทุกคนที่ไปกินก็จะเรียกเขาลุงอ่ะไม่มีเรื่องกันดีกว่านะฮะไปชมไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันดีกว่าครับกับร้านลุงประตูน้ำ
<laughs> ไปค่ะ
เชิญเลยครับ ช่วงอร่อยซอกแซก เอาละครับคุณผู้ชม วันนี้นะฮะผมมานั่งตกเรืออยู่ที่ประตูน้ำนะครับไม่ได้ตกเรือหรอกครับจริงๆแล้วผมก็มาธุระแถวนี้พอดีนะฮะพาคุณผู้ชมมาชิมของอร่อยพูดถึงเรือคุณคิดถึงอะไรครับ คิดถึงแม่ยานางเดี๋ยวต่อยเลยบ้าแล้วไม่ใช่อย่างนั้นคิดถึงของกินสิครับที่เกี่ยวกับเรือ กล้วยอะไร ก๋วยเตี๋ยวเรือ ชื่อร้านของเขาก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือ ลุงประตูน้ำอยู่ข้างในนี้เองครับคุณผู้ชมครับตามผมมากันแล้วกันครับ เอาละครับถึงแล้วฮะอยู่ข้างในนี้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมมาหาก๋วยเตี๋ยวเรือทานครับ ต้องแนะนำให้รู้จักนะ <laughs> นี่คือเจ้าของร้านนะพี่กัญญานะครับสวัสดีอีกทีหนึ่งนะฮะเป็นทางการละ ก๋วยเตี๋ยวเรือชื่อร้านจริงๆของเรานี่คือร้านอะไร
ชื่อร้านลุงประตูน้ำค่ะ
อ๋อเป็นตั้งแต่คุณรุ่นคุณพ่อใช่ไหมฮะแสดงว่าเปิดอยู่ที่นี่นานแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ 30 กว่าปีแล้วค่ะพศ
30 กว่าปี
2523ค่ะ
จุดเด่นของเราอยู่ตรงไหนฮะก๋วยเตี๋ยวเรือ
อยู่ตรงน้ำซุปที่เข้มข้นแล้วก็วัตถุดิบที่แบบว่าเลือกคัดสรรมาอย่างดีเนื้อหมูเรานุ่ม
อ่าฮะ ขายทั้งหมูและเนื้อเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
หมูนุ่ม
หมูนุ่ม
เราต้องเป็นหมูหมักเหรอฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็น้ำซุปที่เราของเราเข้มข้น
อ่าฮะ
เราสูตรเครื่องเราทำเอง
อันนี้คือเป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้คือเครื่อง อันนี้คือน้ำปรุง
อ่าฮะ อ่าฮะ
สำหรับให้สามรสค่ะ
อันนี้เราปรุงมาให้แล้วใช่ไหมฮะอย่างนี้ต้องใส่ทุกถ้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ใส่ทุกถ้วยเลยค่ะยกเว้นว่าลูกค้าสั่งไม่ใส่พริกก็จะงด
ทุกถ้วย รสชาติมันเป็นยังไงสัก
จะชิมหน่อยไหมคะ จะได้รู้
น่าจะจัดมาสักที่หนึ่งเลยกว่านะฮะ
ค่ะค่ะ
ของผมเอาง่ายๆเนื้อหมก
เอาเส้นอะไรดีคะ
แล้วก็เอาเส้นเล็กดีกว่า
เส้น เส้นเล็กเนื้อหมกนะครับพอค่ะ
ครับผมมาพูดถึงน้ำซุปนะครับนี่เลยที่เห็นนะฮะนี่ก็คือน้ำที่ใส่เลือดเรียบร้อยนะฮะ
ค่ะเป็นใช้น้ำซุปกระดูกหมูหมดเลย
น้ำซุปกระดูกหมูอย่างเดียวคนทานหมูนะฮะตรงนี้คือหมูอย่างเดียวเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ หมูค่ะ เนื้อจะแยกรสต่างหาก เดี๋ยวคุณเจษชิมหน่อยนะคะ
นี่ แนะนำให้ชิมเลยเนาะอันนี้คือน้ำลวกเหรอน้ำลวก
น้ำใช้น้ำลวกเส้นค่ะ
นี่น้ำซุป ไม่ต้องปรุงนะจะนั่งตรงนี้เลยได้ปะ
ได้ค่ะเอาช้อนตะเกียบหน่อยครับ
ถนัดกินมือพอดีฮะ
<laughs>
ได้มาแล้วนะฮะนี่แหละครับเส้นเล็กเนื้อหมกนะครับของโปรดเจี๊ยบเลยนะฮะจะบอกให้เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ
กากหมูมาแล้วค่ะเกี๊ยวกรอบ
นี่ทอดเองหรือเปล่า
ทอดเองค่ะ
อันนี้ต้องใส่ในนี้ป่ะหรือว่ามันเป็นของแกล้มกินได้เลย
ของแก้มกินได้เลยถ้าใส่อย่างนี้ก็จะเข้ากับน้ำซุปพอดีเลยค่ะ
ชิมก่อนเลยนะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปไหนนะฮะขอชิมก่อน ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะจบเลยอ่ะ มันเป็นสูตร3รสพอดีครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือว่า มีรสเค็มตัดด้วยหวานแล้วก็มีรสเปรี้ยวนำอร่อยแน่นอนวันนี้จะกินให้เต็มอิ่มเลยขอบคุณมากๆครับครับขายดีๆนะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ฮะ 25 บาทอะคุ้มไหมเนี่ย โอ้ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแน่นอนนะฮะถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเรือผักที่ใช้ต้องเป็นผักบุ้งเท่านั้นกากหมูขาดไม่ได้ของเขามีแคบหมูก็มีเครื่องปรุงนะฮะแต่ทางที่ดีนะครับแนะนำครับคุณผู้ชมครับถ้ามีโอกาสได้มาชิมแล้วก็ชิมก่อนแล้วค่อยปรุงอีกชามดีกว่า นะฮะเนื้อหมกอีกชามหนึ่งครับใส่ลูกชิ้นด้วย เขาบอกว่าทานก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะทานแซ่บทานอร่อยเสร็จปั๊บนะฮะต้องตบด้วยของหวานบางร้านเขาก็มีขนมครกแต่ที่นี่ไม่ต้องเลยฮะเขาก็มีบูธขนมหวานไม่ให้เลือกมากมายเลยนะฮะ
Your mama packed y'all up and moved you to.
สุดยอดสมความน้ำลือนะครับ30 กว่าปีของความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวเรือที่อยู่ที่ประตูน้ำแห่งนี้นะครับชื่อร้านนี้จำไว้ให้ดีนะครับนั่นก็คือ ร้านลุงประตูน้ำนั่นเองครับสะดวกตอนไหนก็แวะมานั่งทานได้เลยนะครับ มีขนมหวานด้วยนะฮะเอาละครับนี่คือช่วงอร่อยซอกแซกพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ